สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องโซดาชาแนลวันอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกันเล่นยี่กีนะคะชอบลุ้นนะคะก็ช่องโซดาชาแนลวันนี้ก็จะเป็นช่องที่รวบรวมทิกนะคะง่ายๆสูตรง่ายๆนะคะไม่ต้องมีอะไรมากไม่ไม่ต้องบวกลบคูณหารเยอะนะคะเอาแค่พื้นฐานก่อนนะคะก็วันนี้มาพบกันรอบ2นะคะเพราะว่าบาังเอิญว่าแอนมีเวลา วันนี้มีเวลาเยอะหน่อยนะคะก็ทำได้สองคลิปนะคะวันนี้ทริคทริคที่สองของวันนี้นะคะเราจะให้สังเกตเลขหนึ่งนะคะถ้าหนึ่งมาหลักร้อยนะคะหนึ่งมาหลักร้อยให้เราตามพี่น้องนะคะเลขพี่น้องนะคะพี่น้องก็มีมีสิบชุดนะคะศูนย์หนึ่ง ห2ึ3งสองสองสาม่ไล่ไปเรื่อยๆถึงเก้าศูนยนะคะมีทั้งหมดสิบชุดนะอ่าเรามาดูสถิติการเดินของหนึ่งมาหลักร้อยให้ล่าพี่น้องนะคะลองดูนะสถิติของห้องลอตโต้ v i p นะคะวันที่23เมษาสองพนยี่สนะคะไล่ไปพร้อมๆกับแอนนะคะหนึ่งมาหลักร้อยนะคะตามล่าพี่น้องนะ รอบที่1ยังไม่มา2 3มารอบที่4นะคะ01นย์หนึ่งอ้าหนึ่งศนะคะสองเกนยะคะอย่าลืมนะคะสเต็กิการเล่นของเรานะเลขแอด์จะอยู่ประมาณ4รอบนะคะถ้าหลุดนี้ก็คือหลุดเลยนะคะหลุดนี้ก็ไม่เอาแล้วนะคะรอบที่24นะคะเห็นไหมคะ1มาหลักร้อยนะคะ ล่าพี่น้องนะคะรอบหนึ่งยังไม่มามารอบที่สองนะคะหนึ่งศูนย์นะคะเก้าสี่สี่หนึ่งศูนย์นะ,ะนนะรอบที่ยี่สิบเก้าค่ะหนึ่งห้าหกนะคะอันนี้มารอบแรกนะคะผลห้าห้าสามแปดเก้านะคะออรอบที่สามสิบหกนะคะหนึ่งแปดสองนะคะอันนี้ก็มารอบแรกนะคะศูนย์แปดเจ็ดสองสามนะคะ หมาหลักร้อยนะ1 4 0นะคะลาพี่น้องรอบที่1 2 3รอบที่4นะคะ7จ็ดสนะคะหลักการง่ายๆเลยอันนี้เรายอนไปดูวันที่22นะคะจดสูตรกันไว้นะคะจดแล้วก็เอาไว้จำนะคะเอาไว้จำจะได้ง่ายๆเนาะ ถ้าเราจําได้ก็เราก็มองเห็นเลขเราก็แทงได้เลยเนะาะรอบที่9นะคะ1 7 4นะคะตามเลขพี่น้องนะคะผลมารอบที่3นะคะ8 8 8 7 6นะคะอย่างที่แอดบอกมันอาจจะมีหลุดบ้างในรอบวันนะคะ16 1นะคะตามพี่น้องนะผลมารอบ2นะคะ85 109าคะ่ะ รอบที่63นะคะ138พี่น้องมารอบแรกนะคะ80687นะคะแล้วก็รอบที่66นะคะ1มาหลักร้อยนะคะ128นะคะตามพี่น้องอันนี้ผลมาเข้ารอบแรกนะคะ65631นะคะรอบที่80 122นะคะอันนี้เข้ารอบแรกเหมือนกันนะคะ83459ค่ะ โดวันที่21ลอตโต้ VIP นะคะอ่า149ตามพี่น้องนะคะมารอบที่3นะคะ73436ค่ะรอบที่23 169นะคะเลขพี่น้องมารอบที่2 80434ค่ะ รอบที่38นะคะ171นะคะตามพี่น้องนะผลมารอบแรกนะคะ37490ค่ะรอบที่44นะคะ180ตามพี่น้องมารอบแรงนะคะ48751ค่ะรอบที่51 164นะคะพี่น้องนะพี่น้องมารอบที่12รอบที่3นะคะ07567ค่ะ รอบที่ 70, นะคะ1 8 7นะคะตามพี่น้องนะหนึ่งสองมารอบที่4นะคะสองห5ค่ะรอบที่76นะคะ1 8 7นะคะตามพี่น้องนะอน,นีอ้นนี้หลุดไหมอันนี้น่าจะหลุดนะคะหลุดยาวหลุดยาวมาเกินเกินสรอบนะคะอเค รอบที่84นะคะหนึ 1, 9, นะคะผลมารอบแรกนะคะ45417า่หค่ะคามามายกตัวอย่างห้องห้องรวยนะคะเว็บรวยนะสูตรเราใช้ได้ไหมลองมาเทสกันดูนะคะ รอบที่สองหนึนะคะตามพี่น้องนะผลมารอบที่3ามนะคะเก้าหค่ะรอบที่12นะคะ1นึ 112, นะคะผลมารอบที่สองนะคะหกแเนะคะเลขพี่น้องนะรอบที่13บนะขอโทษน,นะคะรอบที่18นะคะ183นะคะ ผลมารอบที่สองนะคะห้าหกห้านะคะ4ี่สนะคะเลขพี่น้องนะหนึ่งมาหนึ่งมาหลักร้อยนะคะล่าพี่น้องนะรอบที่สามสิบเก้าค่ะหนึ่งหกสมอ่าผลมารอบแรกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นไงคะหัวใจพองโตนะคะศูนย์หนึ่งกับหกนะคะเลขพี่น้องนะคะเด้งนะคะบนล่างนะ รอบที่43 121นะคะลาพี่น้องมารอบแรกนะคะ017ย์่เดสีหค่ะย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งวันนะคะวันที่ที่นะคะห้องรวยนะรอบที่43นะคะ129นะคะผลมารอบแรกนะคะสี่สองนะเลขพี่น้องค่ะ ย้อนดูวันที่21อีกสักวันนะคะยกตัวอย่างให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะในการตัดสินใจในการเล่นยิ่กี่นะคะรอบที่9นะ110นะคะแทนพี่น้องนะคะ8 54นะคะมารอบแรกจ้ะรอบที่15นะคะ109นะคะตามพี่น้องผลมาเป็นยังไงคะผลมารอบ2ค่ะ3 12 23นะคะอันนี้ เคฟูนะคะหัวใจพองโตนะเด้งนะคะพี่น้องบนล่างนะ,ะรอบที่24นะคะ193ตามเลขพี่น้องนะคะผลออกศูนนะคะรอบแรกนะคะรอบที่34นะคะ163 1มาหลักร้อยล่าพี่น้องนะคะผลออก4ี่นะคะรอบแรกนะ,ะผ่านค่ะ รอบที่40 108นะคะอ่าพี่น้องมีไหมรอบนี้หลุดหลุดยาว1 2 3 4งามารอบที่6นะคะอันนี้หลุดนะอ่ารอบที่67นะคะ151นะคะ อันนี้ผลออกรอบแรกนะคะ12365นะคะอันนี้หัวใจพองโตอีกเช่นกันนะคะเคฟู K นะคะเด้งบนล่างนะคะพี่น้องนะคะมาดูของผลของวันที่22นะคะห้องธรรมดานะคะ22ิบเมษายน2020นะคะรอบที่9นะคะ124นะคะตามพี่น้องนะ12สมารอบที่ 3นะคะ76801นะคะรอบที่14นะคะ1 4 7นะคะลาบพี่น้องนะผลมารอบแรกนะคะ7 4 3ดสนะคะรอบที่18นะคะ148่ลาบพี่น้องนะคะมารอบแรกนะ3า6 0 1้านนะคะรอบที่23นะคะ132นะคะลาบพี่น้องนะคะมารอบแรกนะคะตอง4ี่นะคะ ไปดูห้อง VIP นะคะวันที่22นะคะห้อง VIP รอบที่7นะคะ122นะคะลาพี่น้องนะคะมารอบแรก7 1487นะคะ mm hmm. ก็ถือว่าสถิติการเดินโอเคนะ169นะคะลาพี่น้องนะคะมารอบแรก412คะ่ะ รอบที่36 186นะคะลาพี่น้องผลออก4 7 2 4 5หค่ะผ่านไหมโอเคไหมคะอ่ะารอบที่44นะคะ166่ก16ลาพี่น้องมารอบแรกนะคะ5 7 2 8 9ค่ะรอบที่49นะคะ12 7่ลาพี่น้องอันนี้เป็นไงคะหัวใจพองโตนะคะเคฟู K นะคะเด้งบนล่างนะพี่น้องบนล่างนะคะ5 3 2 9 8ค่ะ รอบที่57นะคะ193่าลาพี่น้องมารอบแรกนะคะผลออก23034าคะ่ะเรามาดูผลของห้องเจ็ดสแตเบ็ดนะคะห้องธรรมดาก่อนนะคะวันที่23มเมษายน2020นะคะทิศของเราคือ1มาหลักร้อยลาพี่น้องนะคะลองดูนะคะใช้กระเจดได้ไหมนะคะ mm hmm. เผื่อเพื่อนๆบางคนเล่นเว็บเจดอยู่เนาะ อรอบที่37นะคะ17 6หนะคะลาพี่น้องนะรอบแรกรอบแรกไม่เข้านะคะรอบแรกหลุดเลยวันนี้อ่ารอบที่42 180นะคะลาพี่น้องมีไหมมีไหมมารอบแรกนะคะ99้าเหนึ่งดหนะคะรอบ5้าสิบสานะคะหนึ่งสี่นะคะลาพี่น้องนะ รอบนี้รอบนี้หลุดนะคะแล้วก็เป็นถึงรอบปัจจุบันที่แอดอัดคลิปนะคะไปดูห้อง V i p นะคะเราเทียบให้ดูยาวๆเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นสถิติการเดินนะคะ106นะคะล่าพี่น้องผลมา59078นะคะอันนี้เป็นไงคะอันนี้เคฟู K 4, หัวใจพองโตนะคะได้เด้งนะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะตอนนี้ฟ้าร้องนะคะหนึ่งเจ็ดสามนะคะลาพี่น้องนะคะผลมารอบที่สามนะคะสามเจ็ดหกสองเจ็ดค่ะรอบที่สี่สิบนะคะหนึ่งเก้าห้าลาพี่น้องนะคะพ,พี่น้อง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 อันนี้ไม่มานะคะอันนี้หลุดนะ รอบที่ 49, 199นะคะมารอบที่3นะคะ 8, 6, 5, 60นะคะรอบที่54นะคะ154่า่ลาพี่น้องมารอบแรกนะคะ36504คะ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ทริค หนึ่งมาหลักร้อยล่าพี่น้องนะคะเพื่อนๆลองเอาไปทดลองใช้กันดูนะคะแอดหวังว่านะคะคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวยี่กีไม่มากก็น้อยนะคะจดไว้นะคะแอดพยายามรวบรวมทิกง่ายๆที่แอดใช้ในการเล่นเองนะคะแล้วก็ได้ความรู้มาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแอดก็จะมารวบรวมไว้ให้ นะคะพอแอดก็จดไว้เยอะนะคะจําไว้บ้างจดไว้บ้างจําไม่หมดก็จดไว้นะคะแล้วก็ถึงเวลาเราจะเล่นเราก็มาเปิดดูได้เนาะ,<ม>ะก็ขอให้เพื่อนๆได้ถอนนะคะได้หยุดหลุดทบนะคะเราจะได้ถอนเนาะ แอดฝากห้องโซดาชาแนลวันไว้ด้วยนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แอดได้นำทิกดีๆมาฝากเพื่อนๆอ,อีกในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ